ออกัส
ใช่ครับ
เล่น บอลไอ้เล่นยิงกวางนะนี่เขาเรียกยิงกวางนะ
โรงเรียน
แม่จะมีลูกบอลสองลูกนะ
ใช่
อ่า one two three อ่า one two three อ่าไม่โดน
ใช่ครับ
เอ้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ้ย
ใช่ครับ
เอ้ย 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 เอาส่งบอลมาส่งบอลมา โอ้ยเหนื่อยบอลไปไหนอีกลูกอ่ะ
เออปิก้าเพลง
เอาอยู่นี่อ่ะ
ล้านวิวครับ
one two three
ร้อยหกสิบล้าน
อ่าน one two three
มีไอ้เต้าห้าสิบล้าน
เอามาเอาบอลมา เอออย่างเงี้ยเล่นทุกวันเลย ใช่ไหมแก สนุกไหม สนุกไหมครับ
เขียนไปเรื่อย
เอาไปเอาลูกบอลมา
เป็นเพลงของแบบเราต้องแต่งเพลงเพื่อแข่งในรายการนะพี่รายการจะให้ทำโชว์แล้วก็ทำเพลงเงี้ยครับก็เลยทำเพลงแล้วเพลงดันไปดังครับพี่
อ่ะ one two three อ่า
คุยกันเลย
ก็คือช่วยกัน
ใช่ครับ
หนึ่งสองสาม
เองใจ
เฮ้ย
รู้จักกับน้องในการประกวด
ไม่โดน อ่ะ one two three เฮ้ย one two โอ้ยเหนื่อยแล้วเอาเก็บลูกบอลมา
อยากได้แบบไหนคือเขามีหัวแบบไปบอกโปรดิวเซอร์แล้วผมอยากได้ sound แบบนี้อะไรเงี้ยหัวด้านดนตรี
นอน ถ้านอน
ความสามารถของน้องเลยใช่ครับเพราะเราก็อยู่ทีมเดียวกันด้วยตอนที่เราแข่งกัน
One two three อ่าเอาอีกลูกเลย one two three one two เอ้ย one two เอ้ย เอ๊ะ พอยัง โอ้ยเหนื่อย
มีความฝันจะเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กๆแหละ
ใช่ครับก็เริ่มตั้งแต่
อ้าวหนึ่งสอง one two three
ตอนแรกก็มา ลอง
โดนแน่คราวนี้โดนแน่
จริงก็คือรายการที่เจอกัน
ลูกบอลมาเลยกัน
ใช่ครับเพราะว่าทำให้เราอยู่ทีมเดียว
โอ้ยไม่โดนอ่ะ อ่ะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ฮะ อ่ะมา bye bye เอฟ ซี ก่อน เอาการเล่นก่อนนะคะ นี่เรียกเขาเรียกว่ายิงกวางนะลูกนะ เล่นแบบโบราณนะ อ่ะมา bye bye เอฟ ซี ก่อน เร็ว bye bye เอฟ ซี ก่อน bye bye ครับเอาการเล่นต่อกันนะครับ bye bye ดีๆ จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย จุ๊บ bye ไม่เห็นเลย ก้มดิลูกก้มสิลูก ให้เห็นหน้าสิลูก
แบบลองมาไหมอะไรเงี้ยผมก็ขับ
เออ bye bye
แต่งอะไรเงี้ยครับแต่งกันทั้งคืนเลยแล้วก็เสร็จภายในคืนนั้นเลย
คืนเดียวช่วยกัน
เล่นกันต่อแม่
ไอ้จุดเริ่มต้นของไอเดียเพลงนี้มาจากไหน